สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา พามาชมแล้วกันนะครับ ชุดคลัตช์นะครับ อุปกรณ์ใน ระบบขับเคลื่อนหลังนะครับ ชุดคลัตช์หลังชุดใหญ่เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับในชุดนะครับ เคยเห็นแต่ผม แต่ก่อนก็จะลงรีวิวแบบ เป็นชุดนะครับ แบบประกอบเสร็จยกลูกนะครับ บางท่านก็ยังไม่ทราบว่าตัวไหน มีอะไรบ้างนะครับ ในชุดขับหลังนะครับ ก็หลายชิ้นอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นของรถมีโอฟีโน่นูโวรุ่นเก่านะครับ ตัวแรกนะครับ รังคลัตช์นะครับ ใช้ใส่ผ้าคลัตช์นะครับ ตัวนี้ นี่เลยรังเพียวๆนะครับ ใช้ใส่กับผ้าคลัตช์แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ทำไมมีผ้าคลัตช์2แบบนะครับ ผ้าคลัตช์ฝั่งซ้ายเป็นเนื้อเดิมนะครับ ฝั่งขวา เป็นของแต่งนะครับ เนื้อทองแดง ต่างกันชัดเจนนะครับ ความยาวของผ้าคลัตช์แล้วก็ ตัว รูปลักษณ์นะครับ เนื้อเดิมก็เหมือนเดิมๆติดรถนั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงก็จะเป็นของแต่งนะครับทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีทองแดงผสมระยิบระยับนิดนึงนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เจ้านะครับ ใส่ไปวิธีใช้ก็ ประกอบใส่เข้าไปในตัว รังคลัตช์แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันลงไปใน ก็ใส่ทั้ง3ตัวนะครับเนื้อคลัตช์เนี่ยต้องใส่แบบเดียวกัน3ตัวนะครับ ไม่ควรที่จะใส่สลับกับสมมุติมีคลัตช์ทองแดงกับคลัตช์เดิมเนี่ยอยากใส่คลัตช์เดิมสักแผ่นหนึ่งแล้วก็อีก2แผ่นเป็นทองแดงอันนี้ไม่ได้นะครับ มันก็วิ่งได้แหละแต่ว่ามันจับไม่ดีนะครับ มันจะอยู่หน้าตาแบบนี้ครับเมื่อประกอบไปแล้วอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ประกอบ เข้าหลังคลัตช์แบบนี้ก็จะมีสปริงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสปริงแบบนี้ สปริงใช้เกี่ยวก้อนคลัตช์นะครับ วิธีใส่ก็ใส่ ฝั่งนี้ก่อนง่ายๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีไขควงแบนเล็กๆนะครับ งัดเข้ารูนี้นะครับ ก็ค่อยใส่ แหวนรองแล้วก็คลิปล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวน็อต นะครับ น็อตนี้เลยเบอร์39นะครับ ใช้ปิดตัวนี้แหละนะครับ มันจะมีสปริงรองอยู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็กดแล้วก็ใช้น็อตขันเข้าไปให้ได้นะครับ สปริงตัวนี้เป็นสปริงคลัตช์ตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้ จะเป็นของแต่งละ ของเดิมก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ต่างที่ความแข็งแค่นั้น ถัดมานะครับจะเป็นชุด ชามคลัตช์ตัวนอกนะครับ นี่เลยของใหม่ เดิมๆนะครับ ยังไม่มีรอยใช้งานใดๆ ก็จะใช้จับกับตัว คลัตช์นี่แหละนะครับ ส่วน เขาก็จะอยู่ของเขาปกตินะครับ ถ้าเป็นตัว ชามคลัตช์ตัวนอก จะเห็นว่าตัวคลัตช์กับตัวชามคลัตช์เนี่ยชิดกันมาก ถ้าชิดกันขนาดนี้ที่จริงเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องทำยังไงนะครับ ต้องไปกลึงล้างตัวหน้าสัมผัสคลัตช์ออกนะครับ ให้มันได้ขนาดที่พอเหมาะนะครับ ให้มีระยะห่างที่มีแบบรอบฟรีบ้างนะครับ ไม่ใช่ติดกันแบบนี้ ติดกันเนี่ยมันจับจริงนะครับ ผ่อนก็หัวทิ่มเหมือนกันนะครับ แล้วโอกาสที่ผ้าคลัตช์นะครับ จะมาติดกับตัวนี้โอกาสมีสูงรถก็จะ ขี่ไม่ได้เลยนะครับ มันจะพุ่งอย่างเดียว มันก็สั่นๆๆๆแล้วก็พุ่ง นะครับ ต้องไปล้างออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ถ้าเป็นของแต่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีกัดลายบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับ เราใช้มันก็จับดีแหละ แต่ว่ามัน ก็ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้งานแบบนั้นนะครับ ตัว ชามคลัตช์ที่เป็นแบบกัดลายนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นชุดชามสไลด์นะครับตรงนี้มีชามสไลด์ มันจะมี อยู่ 2-3 ชิ้นนะครับในตัวนี้นะครับ มีชามสไลด์ตัวในตัวนี้นะครับหน้าสัมผัสตัวใน มันจะเป็นตัวเชื่อมติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชามสไลด์ตัวนอกตัวนี้นะครับ ในชามสไลด์ตัวนอกก็จะมีปอกนะครับกันไว้อยู่ ปอก นะครับในปอกตัวนี้ก็จะมีเม็ดสไลด์อยู่3เม็ดนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นเฉียงไว้นะครับ เพื่อให้สไลด์ได้ลื่นนะครับจะลื่นหน่อย ถ้าเป็นของใหม่ก็จะฝืดนิดนึงครับนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของที่สึกหรอแล้วมันก็จะ เลื่อนไปก็จะสะดุดสะดุดลงร่อง เพราะว่าร่องมันขยายตัวออกไปแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่เลยคร่าวๆนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ขายของนะครับเอามาชมเฉยๆ นะครับว่า มีอะไรบ้างในชุดขับหลังนะครับ ส่วนท่านใดก็สนใจสั่งซื้อของก็ติดต่อมาได้นะครับใน Facebook Pethmotor นะครับ ไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ